นิทานเรื่อง กระท่อมแสนสุข กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกระท่อมหลังน้อยหลังหนึ่งที่สวยงามและสะดุดตา ตั้งอยู่ที่ชายป่าด้านหลังเนินเขา ในตอนเช้าแสงพระอาทิตย์จะส่องมาที่ด้านหน้าของกระท่อม ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามมากๆ แต่ก็ยังไม่มีใครรู้ว่ากระท่อมหลังน้อยหลังนี้นั้นเป็นกระท่อมของใคร หรือใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมา วันหนึ่งก็มีหนูน้อยตัวหนึ่งเดินผ่านมาที่กระท่อมหลังนี้
มันช่างเป็นกระท่อมที่สวยงามมากจริงๆ มีใครอยู่ข้างในไหม
หลังจากชื่นชมกระท่อมหลังน้อยอยู่สักครู่ หนูน้อยก็ส่งเสียงถามเข้าไปในกระท่อม แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับมาแต่อย่างใด หนูตัวน้อยจึงเดินดูไปรอบๆ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นั่นจริงๆ
ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่ที่นี่เลย ถ้าอย่างนั้นเราย้ายมาอยู่ที่นี่ดีกว่า
และแล้วหนูน้อยตัวนั้นก็ได้อาศัยอยู่ในกระท่อมหลังนั้นไปได้สักพัก มันทั้งสงบและทำให้เธอมีความสุขมากๆจนกระทั่งวันหนึ่ง มีกบกระโดดผ่านมา ด้วยความสะดุดตาของกระท่อม มันทำให้เขาหยุดและมองเข้าไปด้านใน
มีใครอยู่ไหม
สวัสดี มีอะไรเหรอ
ฉันเห็นว่ากระท่อมสวยงามและน่าอยู่มากน่ะ เลยอยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของกระท่อมหลังนี้
ฉันอาศัยอยู่ที่นี่น่ะ แต่ถ้านายสนใจและอยากที่จะเข้ามาพักอยู่ที่นี่ด้วยกันก็มาได้เลยนะ ถ้านายมาอยู่ด้วยกันที่นี่ ฉันก็จะได้มีเพื่อนด้วย
หลังจากที่ได้ยินคำชวนของหนูน้อย ก็ทำให้กบสนใจและรีบตกลงย้ายเข้ามาอยู่ในกระท่อมกับเธอทันที และสัตว์ทั้งสองก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ต่อมาไม่นานนัก ในเช้าวันหนึ่งก็มีกระต่ายตัวหนึ่งวิ่งผ่านมา และเขาก็ได้สะดุดตากับความงามของกระท่อมน้อยหลังนี้เช่นกัน มีใครอยู่ในกระท่อมหลังนี้ไหม
สวัสดี มีอะไรเหรอ
พวกเราอาศัยอยู่ที่นี่น่ะ
ฉันผ่านมาและเห็นว่ากระท่อมหลังนี้สวยงามและน่าอยู่มากๆเลย
นายกำลังมองหาที่อยู่อยู่เหรอ ที่นี่ยังมีที่ว่างอยู่นะ นายสนใจและอยากที่จะมาอยู่กับพวกเราไหมล่ะ
หลังจากได้ยินคำชวน กระต่ายก็รีบตกลงทันที เขาได้ย้ายเข้ามาอยู่ในกระท่อมน้อยหลังนั้น ร่วมกับหนูและกบอย่างมีความสุข ต่อมาวันหนึ่งก็มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินผ่านมา เธอหยุดและชื่นชมความงามของกระท่อมน้อยหลังนี้อีกเช่นกัน
กระท่อมน้อยหลังนี้มันช่างดูอบอุ่นและน่าอยู่เหลือเกิน มีใครอยู่ข้างในไหม สวัสดี
ว่ายังไง
มีอะไรให้พวกเราช่วยไหมจิ้งจอกน้อย ฉันเดินผ่านมาและเห็นกระท่อมหลังนี้ดูอบอุ่นและน่าอยู่มากๆ เลยอยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของน่ะ พวกเราอาศัยอยู่ที่นี่น่ะ และก็ใช่ ที่นี่อบอุ่นจริงๆ เธอสนใจและอยากเข้ามาอยู่ที่นี่กับพวกเราไหมล่ะ ที่นี่ยังมีที่ว่างเหลืออยู่นะ
สัตว์ทั้งสามชนิดชวนให้สุนัขจิ้งจอกเข้ามาอยู่ในกระท่อมกับพวกเขา และแล้วจิ้งจอกน้อยก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ เมื่ออยู่ด้วยกันสัตว์ทั้งสี่ต่างก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และยังมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองอีกด้วย พวกเขาต่างช่วยกันดูแลกระท่อมหลังนั้นเป็นอย่างดี และมีความสุขมากที่ได้อยู่ร่วมกัน เย็นวันหนึ่งก็มีหมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งเดินผ่านมาที่กระท่อมหลังนี้อีก เขาหยุดและชื่นชมกระท่อมที่สวยงามหลังนั้นเหมือนกับสัตว์ทุกตัวที่ผ่านมา
ทำไมกระท่อมหลังนี้ช่างน่าอยู่ ดูอบอุ่นและเต็มไปด้วยความสุขอะไรแบบนี้นะ มีใครอยู่ข้างในไหม
สวัสดี
ว่ายังไง
มีอะไรให้พวกเราช่วยไหม
ฉันเดินผ่านมาและเห็นกระท่อมหลังนี้ ดูอบอุ่นและมีชีวิตชีวามากๆ เลยอยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของน่ะ
พวกเราทั้งสี่ตัวอาศัยอยู่ที่นี่น่ะ ถ้านายสนใจและอยากเข้ามาอยู่ที่นี่กับพวกเราก็มาได้นะ ที่นี่ยังพอมีที่ว่างเหลืออยู่อีกที่หนึ่ง มันน่าจะพอดีสำหรับนายพอดี
เมื่อหมีได้รับคำชวน เขาก็รีบตกลงและพยายามเข้าไปในกระท่อมหลังนั้น แต่ด้วยตัวที่ใหญ่มากของเขา เขาจึงไม่สามารถเข้าไปได้ และประตูของกระท่อมนั้นก็ยังเล็กเกินไปอีกด้วย หมีทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเข้าไปในกระท่อม รวมถึงปีนขึ้นไปด้านบนด้วย แต่กระท่อมก็ไม่แข็งแรงพอ และเริ่มรับน้ำหนักไม่ไหว มันโยกเยกและถล่มลงมาในที่สุด สัตว์ต่างๆพากันตกใจ และรีบกระโดดไปคนละทิศคนละทาง แต่โชคดีที่ทุกตัวปลอดภัย และไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ หมีรู้สึกอายและเสียใจมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สัตว์ทุกๆตัวก็เข้าใจและพากันปลอบใจเขา หลังจากที่หมีรู้สึกดีขึ้น หมีจึงอาสาที่จะสร้างกระท่อมหลังใหม่ที่แข็งแรง กว้างขวางและมีห้องเพียงพอสำหรับทุกคนขึ้นมาใหม่สัตว์ทุกตัวต่างพากันเห็นด้วย และยินดีที่จะช่วยเขา ด้วยความร่วมมือร่วมใจและแข็งขันของสัตว์ต่างๆ ไม่นานกระท่อมหลังใหม่ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น พวกเขาต่างแบ่งหน้าที่กันด้วยความสามัคคี และทำให้กระท่อมหลังใหม่ออกมาสวยงามและน่าอยู่มากๆ เมื่อกระท่อมเสร็จสมบูรณ์ มันสวยงาม แข็งแรง กว้างขวางและเพียงพอสำหรับสัตว์ทุกๆตัว หนู กบ กระต่าย สุนัขจิ้งจอกและหมีนั้น ต่างก็มีความรับผิดชอบและช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่เสมอ พวกเขามีความเชื่อและเห็นตรงกันว่า เมื่อเรามีสิ่งที่ดีหรือหมั่นทำความดีอยู่เสมอ มันก็จะทำให้เราดึงดูดแต่สิ่งดีๆและคนดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา กระท่อมหลังน้อยหลังนี้จะเป็นกระท่อมที่แสนสุขขนาดนี้ไม่ได้เลย ถ้าสัตว์ทุกตัวไม่รู้จักแบ่งปัน และเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบนี้